บาทใหญ่ก็เป็น
ฮะ
donation นะครับนะก็จะเป็น
อันนี้นะครับนมัสการครับนมัสการ
ค่าน้ำค่าไฟในวัดนะครับ
ครับนมัสการครับ
พอ
วันนี้งาน Thai Fair นะครับ 25 สิงหาคม
ค่าน้ำค่าไฟก็นะครับ
ครับก็ ตอนนี้ท่านได้เวลา
บาทใหญ่จะเป็นผู้นำบุญของ
บิณฑบาตนะครับ
ที่
ไม่มีข้าวก็ใช้ปัจจัยแทนนะครับ
ชัยเที่ยงธรรมนะเป็นผู้นำบุญนะครับดู
นมัสการครับเขาใช้ปัจจัยแทนนะครับ
ธรรมะที่สงค่าน้ำค่าไฟนะครับเป็นที่เป็นบาทใหญ่
ครับ นมัสการครับ ครับวันนี้มีงาน Thai Fair นะครับที่วัดวชิรธรรมประทีป ไม่ได้ตักบาตรด้วยข้าวก็ตักบาตรด้วยธนบัตรนะครับ
เสร็จแล้วพระสงฆ์ท่านก็
ครับ
เข้าไป
ธนบัตรนะครับครับปัจจัยทิพย์ครับท่าน
ที่ หอพระอุโบสถ
ครับครับนมัสการครับนมัสการครับผม
ก็เชิญ ใครต้องการไปยกประเคนก็เชิญนะครับ
ครับตอนนี้ พระคุณเจ้าก็ได้เดินบิณฑบาตไปรอบๆงานนะครับ
เชิญครับทำบุญร่วมชาติกันแล้วกันนะครับ
นะฮะอันนี้ก็
ใส่ปัจจัยก็ได้ใส่
เป็นศาลานะครับศาลาคุณกัลยาทองเจริญเอ็นดูภารกัตนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัจจัยนะครับง่ายๆนะครับคนละเหรียญคนละเหรียญ
เป็นผู้ สร้างศาลาเพื่อใช้ใน
เรา ใส่ปัจจัยนะ
กิจกรรมของวัดนะครับ
อธิษฐานนะครับ
ฮะ
อธิษฐาน
แล้วก็อันนี้ครับครับสวัสดีครับพี่แมวครับ
บุญใดที่เราได้ทำบุญ ส่วนเราก็จะได้
สาธุนะครับที่มาเที่ยวงานครับครับครับ
มีจิตใจที่ดีนะเพราะบุญก็เป็นชื่อของความสุข
อันนี้ก็เป็นศาลาประดิษฐ์บุญนะครับเป็นศาลาเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
เรา
ศาลาเจ้าแม่กวนอิมอันนี้ก็เป็น
บุญนี้จะทำให้เวลาเราทำเราพอเรานึกย้อน
เต็นท์นะครับ เต็นท์ขายนะครับ
กลับ
ใช่ไหมฮะ
นึกย้อนกลับหลังก็จะแลกตังค์ตัวนะครับตอน
ลายขายลายนะครับ โอเค for sale
ที่เต็นท์นะที่เต็นท์ผ้านะครับ
โอ้เดี๋ยวมา
ที่เต็นท์
เยี่ยมเยียนนะครับ เยี่ยมเยียน โอเคครับ
เต็นท์ที่
เต็นท์ครูแอมอ๋อโอเคนี่อันนี้ไม่ได้ขายนะครับวันนี้เป็นสำหรับอาหารกลางวัน
ปัจจัยนะครับที่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ แลกนะครับแลกแต่แบงค์ย่อย
ของผู้ที่มาร่วมงานนะครับ
แบงค์ย่อยเอาคน
ครับโอเค
เหรียญ เหรียญบาท
อันนี้คุณหยกนะครับ คุณหยกทำอะไรครับ คุณหยกทำอะไรขายอะไร กระเป๋าสานโอเคนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ
พุทธังเอาสตังค์ใส่ตู้
โอเคครับ ฮะ
ว่าธรรมังเอาสตังค์ใส่ตู้สังฆังเอาสตังค์ใส่
ถ้าท่านมาเยี่ยมชมก็ขอเชิญมาชมสินค้าของคุณหยกได้นะครับฮะ
จะได้รู้ว่าในตู้นี้มีสตังค์
โอเคครับสวัสดีครับ
งั้นเราก็ใส่ตอนนี้เราไม่ได้ใส่ตู้นะครับเราใส่กล่อง
ต่อมาก็เป็นร้านนะฮะเครื่อง
เพราะว่าบาทใหญ่ด้วยนะหมายถึง
เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้ามีทั้งไทยมีทั้ง
ที่ ชัย
นะครับคุณขอโทษนะครับเจ้าของชื่ออะไรเอ่ย
เป็นค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับเพราะว่าเรา
ดาวค่ะ
ใช้นี่โอ้โห
จะนะครับ
ค่าน้ำค่าไฟวัดนี่
อธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามีอะไรทั้งไทยทั้งฝรั่งหรือยังไงครับ
เราก็ได้เดินไปเยอะเพราะว่า โดยเฉพาะเราจัดงานนี่เปิด
มีส่วนมากจะเป็นผ้าไทยค่ะ เป็นผ้าทาง
ครับครับ
แอร์ทั้งวัน
อีสานแล้วก็ผ้าทางเหนือ
โอเค
เปิด
เป็นผ้า
ครับ
ฮีทอะไรต่างๆนี่
ซิ่นแล้ว
ครับ
ค่าน้ำค่าไฟ
ก็เป็นผ้าม้
ครับ
จะเยอะ
งค่ะ ผ้าม้
ครับครับ
วัดก็จะมีค่าใช้
งทางเหนือม้งดอย
อ๋อราคาไม่แพงนะครับ
จ่ายเยอะ
ไม่แพงค่ะไม่แพง
ติดต่อเข้ามาเลยชมได้นะ
ก็รักษา
ค่ะค่ะ
ครับอ๋อนี่
วัดไว้นี่แหละครับ
ไม่แพงค่ะ
ติดราคาไว้ด้วย
เพราะว่า
ติด
รักษาไว้ให้
25 25
ค่ะ
เรา
เหรียญ
25 30 ค่ะ10 15
โอเคครับครับ
ได้ใช้ประโยชน์
20 25 30
ราคาจับต้องได้นะครับโอเคครับครับครับ
อย่างที่ผมพูดไปก็คือว่าวัดก็เป็นทุกๆอย่างเลย
ได้ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ของคน
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ไทยนะครับ
ขอบคุณมากครับครับ เราก็มาเยี่ยมชมนะครับ วันนี้งาน Thai Fair วันที่ 25 สิงหาคม วันนี้มาพบกับไอศกรีมนะครับพีช6 ดอลลาร์ Cookie Monster ราสเบอรี่โอ้ monster เป็นยังไงครับอ๋อขอดูหน้าตาหน่อย How about the monster?
You want the monster cookie monster?
<laughs> How much? How much? $6? Okay, we try, we try.
ครับตอนนี้พระก็ออกเดินรับบิณฑบาตนะครับ ฝาก
What it look like, monster?
นะครับท่านใดที่มีเวลาอยากจะทำบุญในที่
<laughs> You have the shop, the store, or you just like by the
ถวาย
Oh, okay.
เทียนนะใครอยากจะถวายเทียนปีนี้มีเทียนถวายเทียนแล้วจุดเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต
นี่ผู้ที่มาเที่ยวตอนนี้กำลังรับประทานอาหารกลางวันนะครับ มีอยู่หลายหลายนะครับ
ลอยเทียนให้สว่างไสว
ฮะ ก็
อย่างที่เราจุดธูปเทียน
เราภายใต้บรรยากาศต้นไม้ร่มรื่นนะครับ ถ้าท่านมานะครับ
แสงสว่าง
มาเที่ยวคราวหน้าก็เชิญมาเลยนะครับ ที่วัดวชิระเราจะมีงานไทยแฟร์ปีละ2ครั้งนะครับ ประมาณเดือนมิถุนายน June แล้วก็ August นะครับครับ
เราดำเนินชีวิตไม่
ครับดูครับอันนี้คือ
หลง
<laughs> Monster Raspberry ราคา 6 เหรียญ
พอหา เจอ
It look like delicious. Would you like to try it? <laughs> Okay, thank you. Can I leave it here? I come back and get it, okay?
ลอยให้สว่าง
Yeah, thank you very much. Okay, I'll be back. Yeah, okay, thank you.
ภาษาพระเขาเรียกว่าตัวสติ
Thank you. ต่อมานี้ก็คือนะ we have some sample อะไรครับอ๋อซอสแล้วสวัสดีครับ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะเราทำเองที่นี่
เหรอครับอ๋อ
ถ้าขี้เกียจตำเองแนะนำแบรนด์
ครับครับ
SD Sauce นะคะ
อ๋อโอเคราคา
ใจนะครับ
10 เหรียญ
ราคา 10 เหรียญค่ะ
ใบ 2 20ใบ3 ลด 5
3 20 ใช่ค่ะ
โอเคครับครับ
ถ้าใครขี้เกียจตำเองเรียนเชิญได้นะคะ วันนี้ถึง6โมงเย็นค่ะ
ครับโอเคครับครับครับ
ของญาติโยมนี่แหละถึงจะอยู่ได้นะฮะ
Yeah, now we
เครื่องนุ่งก็ เป็นจีวรนี่แหละนะครับ
gonna come to visit noodle soup, mango sticky rice, fried fish cheesecake, fried taro,
ฉันเพล
fried dry pork, pork la, fried veggie, fried wonton BBQ, oh, a lot of things, right? And the price from 8 to 5 to 8 to 10. So everything is delicious, right? สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับร้าน
อ่า
ฮัลโหล
อยู่ที่คอนเนคติคัตค่ะ
อ๋อได้จะกันมาไกลเลยเลยอ๋อโอเคครับครับครับ
ค่ะ ค่ะมาคราวที่แล้วเหมือนกัน
อ๋อคราวที่แล้วเนาะวันนี้อาหารเยอะแยะเลย โอเคครับอ่าฮะฮะ
ถึงจะองค์ประกอบแล้วก็เรา
Hi, how are you?
Good, yourself?
Can I get you on our clip?
Sure. Hi.
Yeah.
Yeah.
Would you like to
ที่สมบูรณ์
tell us that why you know the Thai Fair as is here?
Well, we've been coming here for years.
For years.
For years.
Oh,
Yeah, this is like family to
okay.
We love it here.
us.
Oh,
We come twice a year.
thank you.
Yeah, this is a fantastic place.
Yeah, thank you.
Yeah.
And you know we're gonna have performance on the
Yes.
Yes, you've seen those.
12:30.
Yes.
Yep.
Or you will see before, right?
Performance. Yes.
Yes, you've seen it before.
Yeah.
Okay, thank you. You will see my face all
We love it.
Yeah. Yeah.
the time.
Yeah.
Okay, thank you, thank you.
<laughs> Thank you.
Yes.
Thank you.
ลอยนะลอยไป
สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับ พบกันเมื่อเดือน June ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับครับ สวัสดีครับแนะนำตัวมีอะไรบ้าง
สวัสดีครับ อันนี้เป็น
Beef jerky ครับเนื้อแดดเดียว อันนี้หมูแดดเดียว อันนี้ก็จะมีแบบกุ้ง roll spring roll อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
อันนี้จะเป็นไส้กรอกอีสานครับ homemade ทำกันเอง อันนี้ก็ไก่ทอดครับ อันนี้ chicken stick chicken steak ครับ ก็จะมีลาบแหนมข้าวทอดอะไรอย่างเงี้ยครับข้าวเหนียวมะม่วง
โอ้โหครับครับมีร้านเองไหมหรือว่าออกร้านเนี่ย
ส้มตำ
นะฮะ
ค่ะสนุกไทยค่ะ
มีร้าน ฮะ
ร้านสนุกไทยค่ะ
โอโอเค
สนุกไทยค่ะ
โอเค
อยู่ที่ฮิกส์วิลล์
ฮิกส์วิลล์
ร้านเรา
โอเคครับครับ
ขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมาอีกนะครับปีหน้า
มาทุกปีเลย
โอ้มีข้าวต้มมัดข้าวหลามด้วยฮะโอ้โหครับครับ
ผู้ชม